สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้องปายสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้แม่มุ้ยกะพาเข้าครัวค่ะ ในเมนูซุปบักมี่ค่ะ นะคะ ในเมนูซุบบักมี่แม่มุ้ยก็ได้ ขนุนนะคะ บักมี่ต้ม ในน้ำมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ บักมี่ต้มน้ำมาเรียบร้อยนะคะเนาะ นี่ค่ะสิเป็นลักษณะนี้นะคะ กะพอมีพอได้เศร้าอยากหายอยากหายอยู่อยู่ค่ะ นะคะส่วนผสมของเฮานะคะก็สิมี นี่ค่ะ ส่วนผสมหลักก็สิมีบักพริกกระเทียม หอมแขกนะคะ แล้วก็ ผักสะระแหน่ ใบผักชีใบเลื่อยนะคะ แต่ว่า เพิ่นเหี่ยวแล้วแม่มุ้ยซื้อมาใส่ตู้เย็นหลายมื้อแล้วนะคะ แล้วก็มีขนุนนี่ค่ะตัว หลักๆเลยนะคะ แล้วก็มีปลาทู นะคะแม่มุ้ยได้ปลาทูสดมา แต่ว่าสิเอาไปต้มใส่กับ บักมี่เนาะค่ะแล้วค่อยสิเอามาซุป นะคะ บักพริกนี่ก็เดี๋ยวแม่มุ้ยก็สิเอาไปคั่วนะคะแม่มุ้ยก็สิเอาไปคั่วให้หอมๆค่ะพริกกับกระเทียมกับหอมแดงนี่ก็สิเอาไปคั่วนะคะคนหอมๆจะได้ แซ่บได้นัวนะคะเนาะมาค่ะตามมาเบิ่งเลยค่ะ หั่น กระเทียม เป็นแว่นนะคะ เพื่อสิ ในการคั่วเพิ่นสิได้สุกง่ายแล้วก็ หอม ค่ะ แล้วก็หั่นหอม บางๆค่ะ เวลาคั่วเพิ่นก็สิได้สุกง่ายเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอันหั่นเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ หั่นพริกหอมแดงแล้วก็กระเทียม จากนั้นก็สิเอาไปคั่วค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ พริกเหลืองแล้ว ก็เอากระเทียมลงไปคั่วค่ะ จากนั้นก็เอาหอมแดงลงไปเลยค่ะ ที่นี่ก็ต้มน้ำเดือดเนาะค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ เอาปลาทูลงเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาแดกเนาะค่ะ น้ำปลาร้า ลงไปต้มกับปลาค่ะ เอาละค่ะ จากนั้นปลาทู เริ่ม สุกได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละค่ะ ครึ่งทางจากนั้นก็เอาขนุนลงเลยค่ะ ต้มรวมกันกับน้ำปลาร้าเนาะค่ะ ให้เพิ่นสุกน้ำกัน จากนั้นก็ปล่อยให้เพิ่นต้ม ให้สุกเลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นต้มปลาทูแล้วค่ะ จากนั้นเราก็สิมา เอาเนื้อปลาทู โขลกใส่น้ำพริกนี่ค่ะ เนาะค่ะนะ มาแกะเนื้อปลาทูนำกันค่ะ เอาก้างเงือมเพิ่นออกเด้อค่ะ ปลาทูเพิ่นสิมีก้าง ตรงกลางโตเพิ่นเนาะค่ะ เอาออกเดี๋ยวเพิ่นสิคาคอเรา มีไข่นำค่ะ ไข่ปลาทู ตัวนี้ใน ตอนแรกว่าสิใส่สองโตค่ะ เอาตัวเดียวพอ ตัวเดียวก็หลายละค่ะ นี่ค่ะ ต้องบีเบิ่งว่ามีก้างหม้อง เพิ่นสิมีหม้อง ข้างโตเพิ่นนี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็ตำใส่กับน้ำพริกน้ำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตำ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ตำประมาณนี้นะคะ กะบ่ให้แหลกจนเกินไปนะคะ เอาพอให้เนื้อเพิ่นบีออกจากกันค่ะ จากนั้นก็สิมาตำขนุนใส่รวมเลยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็สิตักขนุนใส่ จากนั้นนะคะก็สิ ตักขนุนใส่ค่ะ ตำขนุนนะคะ จากนั้นก็ตำขนุนเลยค่ะ ตำค่อยๆเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิพุ่งใส่ตาเอา พกน้อยหน่อยนึงเด้อค่ะ มันอาจสิหล่นเอามือบังไว้ เดี๋ยวสิทายลงหม้อค่ะ <laughs> ครกเพิ่นน้อยๆนะคะ ครกแม่มุ้ยน้อยอีหลีเด้ บ่ได้ครกใหญ่ นะคะ แล้วก็สิเทลงหม้อแล้วค่ะ ครกเพิ่นน้อย เดี๋ยวมันสิเหี่ยเบิด จากนั้นนะคะ ก็ใส่ หอมค่ะที่ซอยเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นหอมสาระแหน่ผักหอมเปรย์นะคะ ใส่ต้นหอม แต่แม่มุ้ยต้นหอมบ่มีค่ะ ต้นหอมเบิดนะคะ ก็สิเอาผักสะระแหน่กับผักหอมเปรย์นี่แหละค่ะ เอาโรยเนาะค่ะเนาะ โขลกนมกันเข้าไปก่อนค่ะ ต้ม ปลาร้าค่ะ ที่เราต้มกับ ปลาทูแล้วก็ต้มน้ำขนุนเนาะค่ะ เราก็เทลงไปเลย ระวังก้างเด้อค่ะเด้อ ค่ะ จากนั้นก็คนค่ะ ให้เพิ่นเข้า กัน บ่ต้องใส่บักนาวเด้อค่ะ เพราะว่าขนุนเพิ่นเปรี้ยวแล้ว ถ้าใส่บักนาวเพิ่นสิเปรี้ยวแห้งเนาะค่ะ ขนุนเพิ่นก็ส้มแล้วนะคะ ก็บ่ต้องใส่บักนาว กะชิมเบิ่งค่ะ ว่าสิพอน้ำปลาชูรสบ่ ไผมีชูรสก็ใส่ชูรสเด้อค่ะ แต่แม่มุ้ย แต่แม่มุ้ยบ่ใส่ชูรสค่ะ บ่มีชูรสเด้อค่ะ ชิมเบิ่งก่อนค่ะ โอเคนัวแล้วค่ะ ใส่น้ำปลาแดก นัวละ บ่ใส่น้ำปลาเนาะค่ะ เดี๋ยวมันสิเค็มกว่านี้ จากนั้นนะคะ แม่มุ้ยก็สิใส่ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วลงไปค่ะ ไผมีงาก็ใส่งาเด้อค่ะ เพราะแม่มุ้ยบ่ได้ซื้องามา ใส่ข้าวคั่วลงไปหอมๆเลยค่ะ นี่ค่ะข้าวคั่ว แล้วก็คน หอมค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ซุบบักมี่ของแม่มุ้ยค่ะ รสชาติจัดจ้านค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ พี่น้องพ้องไปสุผู้สุคนค่ะ มากินข้าวกับแม่มุ้ยค่ะ มากินข้าวแลงนำกันกับซุบบักมี่ค่ะ ผักแก้มเนาะค่ะ แม่มุ้ยก็ไปเก็บผักกระเฉดมาข้างทางคือเก่าค่ะ นะคะ โอเค ขอบคุณพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้แม่มุ้ย ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่มุ้ยนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ